สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแพ็คพัสดุให้น้องคนนี้นะคะที่ชื่อวันนิดานะคะ โอเค ก็จะส่งเป็นแฟกซ์เนาะมาดูกันนะคะ ว่าน้องสั่งอะไรไปบ้างนะคะ โอเคเนาะ อ่ะ จะเปิดรีวิวให้คร่าวๆเลยนะว่า น้องสั่งอะไรไปบ้างนะคะ นี่ คือน้องสั่งไปเยอะมากเลย มีทิปเมนต์ไปสองนะ มีเป็นพับซิลิโคนหนึ่ง แล้วก็สติกเกอร์ถุงนี้นะ แล้วก็เทปนะคะ ยี่สิบหกกับสิบหกนะ ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นสกูชี่ที่น้องสั่งไปนะคะ อันนี้คือให้ดูคร่าวๆนะ เพราะว่า <laughs> ถ้ารีวิวเยอะกว่านี้มันคือแบบนี่นะ ก็จะอยู่ข้างล่างหมดเลยนะ แล้วก็มีเป็นสครับชูก้าด้วยนะ คือน้องสั่งไปเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีเป็นอันนี้ด้วย Pop It นะ นี่ ประมาณนี้นะคะ นี่คือน้องสั่งไปเยอะมากเลย นี่ โอเค ก็จะอยู่ข้างล่างเต็มเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะ จะส่งเป็นแฟลชนะคะ พรุ่งนี้ส่งให้ทุกออเดอร์นะ โอเค อันนี้พี่ขอไม่ซื้อแล้วนะ เพราะว่ามันจะจัดยากเนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยของน้องนะคะ แล้วก็ที่จะแถมเป็นไอตัวนี้ที่รัด แล้วก็อันนี้ แล้วก็เป็นนี่สติกเกอร์ขอบคุณ แล้วก็อันนี้นะคะ โอเค ตามนี้เลยนะ ถ้าน้องดูก็นี่นะคะ ของแถมของน้องนะ โอเค เดี๋ยวขอ drop กล้องไปตอนติดสกอตเทปเสร็จกันเลยละกันนะคะ โอเค โอเคค่ะ ของน้องคนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนนะ โอเคค่ะ น้องคนถัดมานะคะ จะเป็นน้องนี่นะอะตอมเนาะ โอเค น้องก็สั่งของไปประมาณนี้เลยนะ นี่ คือของน้องคนนี้คือสามารถรีวิวได้เกือบครบทุกตัวนะคะ เพราะว่าเห็นไหม อันนี้คือหยิบออกมาเดี๋ยวก็ใส่เข้าไปใหม่นะ เพราะว่าน้องสั่งแบบ อันนี้คือแบบ มันสามารถแบบว่าออกมาให้เห็นได้ แต่บางคนคือมันเยอะจัดจริงๆ พี่ก็จะให้ดูคร่าวๆเนาะ มีอะไรอย่างนี้ให้นะคะ นี่ อย่างน้องคนนี้ก็ประมาณนี้ นี่ นี่นะคะ นี่ จะส่งเป็นแบบแฟลชเหมือนกันทุกออเดอร์เลยนะคะ จะส่งพรุ่งนี้นะ นี่ โอเค ประมาณนี้ คอบี้มีสองตัวนะนี่ นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นอันนี้ ตัวนี้จะสี่ตัวนะ จะอยู่ข้างล่างอีก อันนี้อีกตัวอยู่นี่นะ ก็คือสี่ตัวนะ นี่ เห็นไหมสามสี่โอเค แล้วก็จะมีพวกนี้ โอเค แล้วก็ใส่ของแถมไปให้น้องนะคะ เออ นี่นะ ก็จะเป็นของแถมนะคะ โอเค อันนี้ก็แถมไปให้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดอกกล้องไปตอนติดสกอตเทปเสร็จนะคะ โอเคเนาะ โอเคค่ะ ของน้องคนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เป็นของน้องคนต่อไปเลยเนาะ ต่อมานะคะ จะเป็นของน้องคนนี้นะ โอเคเนาะ ก็มาดูกันนะคะ ว่าน้องสั่งอะไรไปนะคะ น้องก็สั่งเป็น ตัวนี้ไปสามชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นของตัวนี้ไปหนึ่งชิ้นนะ จัดส่งเป็นแบบแฟลตเหมือนกันนะคะ ของแถมก็จะคล้ายๆกันเลยนะ ก็แถมเป็นอันนี้กับอันนี้ให้นะคะ โอเคเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่น้องคนนี้มาอุดหนุนนะคะ แล้วก็ไปติดสกอตเทปกันเลยเนาะ ขอตอนดับกล้องไปตอนติดสกอตเทปเสร็จแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ของน้องคนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นของน้องคนสุดท้ายเลยนะ โอเค น้องคนสุดท้ายก็เป็นน้องคนนี้นะคะ นี่ น้องก็สั่งเป็นสกุชชี่ไปหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นตัวนี้เนาะ นะคะ น้องสั่งตัวนี้ไปหนึ่งชิ้นนะ แล้วน้องก็จัดส่งเป็นแบบแฟลตเหมือนกันนะคะ แป๊บนึงนะ โอเค เราก็ใส่ของแถมไปให้น้องเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นอันนี้ให้นะคะ โอเค เราดอกกล้องไปตอนติดสกอตเทปเสร็จนะคะ โอเคค่ะ ของน้องคนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ พรุ่งนี้จะส่งให้นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย